สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม คศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรและก็โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณยิงสดถึงบ้านท่านนะครับ ก่อนไปฟังทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมาดูน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ล่าสุดที่ช่องเจ็ดสีกันเลยนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มกับไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับส่วนทางด้านไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิววันนี้เจอกับทางด้าน โอทีเกียรติเทวฤทธิ์นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับ ส่วนทางด้าน โอทีเกียรติเทวฤทธิ์นะครับ ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีช่องเจ็ดนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ เมื่อเช้านี้ทางด้านชมวกเพชรแอสสันป่าตองนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์ส่วนทางด้านเมาคีวันของโอม เอ็ม บี เค ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สี่ในรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสยามจอพัทริยาเจอกับทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรสยามจอพัชริยาชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับส่วนทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนก็ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับนี่คือน้ำหนักล่าสุดที่ช่องเจ็ดสีนะครับก่อนที่จะไปทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์นะครับส่วน น้ำหนักที่วิเคราะห์วิจารณ์ใน ทัศนะนะครับ ผมเอาช่วงแรก ครับที่จดพอคร่าวๆแต่นี้เป็นน้ำหนักที่แท้จริงชั่งเมื่อเช้านี้เลยนะครับจัดไปอย่าให้เสียไม่เสียเวลาครับไปดูวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโลงต้มหรือเพชรเกียรติเพชรนะครับนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบหกกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์หรือเจริญเมืองมวยไทยหรือทวินสเปเชียลนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสอรุ่งศักดิ์ที่พระรามสองนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโลงต้มนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์นะครับเป็นมวยฝีมือนะครับ เป็นมวยบู๊เตะซ้ายแล้วก็ต่อยซ้ายโยนเข่าแทงแล้วก็ต่อยหมัดแรงหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์นะครับส่วนฟอร์มหลังเขานะครับล่าสุดก็ไปชนะคะแนนชายใหญ่วอสุขสันต์เมื่อที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน บุเรงนองลูกเจ้าพ่อโลงต้มกันบ้างนะครับ สไตล์การชกของด้านบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโลงต้มนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโลงต้มนะครับส่วนฟอร์มล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะน็อกเพชรเจ็ดสีเกียรติหมู่สี่นะครับเมื่อที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน บุเรงนองลูกเจ้าพ่อโลงต้มนะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับลุ้นนับลุ้นนอกได้คู่ที่หนึ่งผมออกไปที่ทางด้านบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับ ให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวหรือศิลปะไทยสิทธิ์ครูเยี่ยมหรือเพชรลำซิ่งนุ้ยสี่มุมเมืองหรือทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตสายผิวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับอยู่กับจ่าเจตสายผิวนะครับให้การดูแลและสนับสนุนน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบแปดกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านยอด โอ ที ซุปเปอร์เล็กมวยไทยหรือ โอ ที เกียรติเทวฤทธิ์หรือโอที จาปานเมืองคอนนะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับที่จังหวัดนนทบุรีน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่หกสิบกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านยอดโอทีซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านยอดโอทีซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นครับกอดรัดฟัดเหวี่ยงและก็เป็นมวยที่ยืนระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดโอทีซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านยอดโอทีนะครับไปแพ้คะแนน สิงห์ฉลามสพงษ์อมรเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านยอดโอทีซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยเข่านะครับศอกแรงเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับการผ่านมวยดีกว่ากระดูกดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับล่าสุดไปชนะน็อกเพชรนิยม เอฟ เอ Group ในยกที่สามนะครับเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ดนะครับโทษทีที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน ยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับวันนี้จ่าเจตสายผิวได้ขึ้นไปโชว์ลีลาเต้นที่ช่องเจ็ดสีอีกครั้งแน่นอนจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชมวกเพชรแอดสันป่าตองหรือศักดิ์ชาตรีหรือตองขาวเชียงใหม่หรือสิทธิ์ดาบวาดหรือสิทธิ์เสตูนะครับนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่ซ้อมเดอะแบร์ไฟขับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบห้ากิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกันทางด้านเมาคีวันของโอม เอ็ม บี เค หรือเพชรสี่หมื่นหรือพุ่มพันม่วงหรือวอจักรวุฒิหรือมนดำเล็กเกียรติบ้านปอหรือนกยีนลาดกระบังนะครับนักชกจากจังหวัดกระบี่แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอยู่กับวิทยาเพชรสี่หมื่นน้ำหนักปล่อยอยู่ที่หกสิบสองกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านฉมวกเพชรแอดสันป่าตองนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับ ส่วนทางด้านเมาคีวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับ ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ขาดไปจุดห้านะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเมาคีวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับก็เป็นมวยขวานะครับเข่าในขวางหน้าค้ำแทงปั้มตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันฟันศอกแรงแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเมาคีวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับไปแพ้น็อกให้กับทางด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลในยกที่หนึ่งเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่วันลุมพินีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเมาคีวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านฉมวกเพชรแอสสันป่าตองกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านฉมวกเพชรนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับสูงยาวเข่าดีฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งแรงขวางหน้าดันแทงบู๊ดุดันและก็เป็นมวยที่กำลังสดกำลังห้าวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านฉมวกเพชรแอดสันป่าตองนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านฉมวกเพชรนะครับก็ไปชนะน็อกดาบดำปตททองทวีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดเชียงใหม่ในยกที่สองนะครับ นี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านฉมวกเพชรแอดสันป่าตองนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่มวยกำลังสดกำลังห้าวนะครับออกไปที่ทางด้าน ฉมวกเพชรแอดสันป่าตองนะครับวันนี้จะมาโชว์ฟอร์มที่ช่องเจ็ดสีให้กับพี่แอดสิงห์ป่าตองครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านฉมวกเพชรแอดสันป่าตอง จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสยามจอพัชริยาหรือเดชเพชรสีทองนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวยจอพัทริยานะครับที่จังหวัดสุรินทร์น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบเก้ากิโลกรัมนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนหรือสอกาแฟมวยไทยหรือตรงเตยหรือปลาทองหรือพัทรภูมิปอพีนภัทรนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์เรียกว่าดาวิแมตช์อีสานใต้ก็ว่าได้นะครับแล้วก็มาซ้อมที่ค่ายมวยสอสมานกาเมนครับก็ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรสยามจอพัทริยาชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมสาดแข้งล็อกตีเข่าในเหนียวแน่นหมัดต่อยแรงแล้วก็ศอกแรงกล้าแลกกล้าสวนบุดุดันหัวใจใหญ่กว่าตับยืนระยะมั่นคงครับโดยมีเสียสมานกาเมนให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับส่วนฟอร์มหลังเขานะครับ ฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไป ชนะน็อก โรบินฮูดอินไฟสไตล์ในยกที่สามนะครับเมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน เพชรเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสยามจอพัทริยาครับกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายล็อกตีแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็เป็นมวยที่มีศอกอันตรายครับเข้าไวออกไวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน เพชรสยามจอพัทริยานะครับส่วนฟอร์มหลังของเขาล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนเพชรศิลาวออุรชาเมื่อที่สี่กรกฎาคมสองร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรสยามจอพัทริยานะครับ สำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรสยามจอพัทริยาวันนี้จะมาแจ้งเกิดเรียกศรัทธากลับคืนนะครับคู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรสยามจอพัทริยานะครับให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ ก่อนไปฟังทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมาดูน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ล่าสุดที่ช่องเจ็ดสีกันเลยนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มกับไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับส่วนทางด้านไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิววันนี้เจอกับทางด้าน โอ ที เกียรติเทวฤทธิ์นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับ ส่วนทางด้าน โอ ที เกียรติเทวฤทธิ์นะครับ ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีช่องเจ็ดนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ เมื่อเช้านี้ทางด้านชมวกเพชรแอสสันป่าตองนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์ส่วนทางด้านเมาคีวันของโอม เอ็ม บี เค ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สี่ในรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสยามจอพัทริยาเจอกับทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรสยามจอพัชริยาชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับส่วนทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนก็ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับนี่คือน้ำหนักล่าสุดที่ช่องเจ็ดสีนะครับก่อนที่จะไปทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์นะครับส่วน น้ำหนักที่วิเคราะห์วิจารณ์ใน ทัศนะนะครับ ผมเอาช่วงแรก ครับที่จดพอคร่าวๆแต่นี้เป็นน้ำหนักที่แท้จริงชั่งเมื่อเช้านี้เลยนะครับจัดไปอย่าให้เสียไม่เสียเวลาครับไปดูวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยครับ